มื่อวันนี้ 19 เมษายน เมื่อปีพ.ศ. 2477 ท่านฟังหลายท่านคงได้ยินนะครับ ชื่อชาญดาวิน วันนี้เป็นวันถึงแก่กรรมของชาญดาวิน ซึ่งเป็นนักปราชญ์ เป็นนักวิทยาศาสตร์ วิทยาชาวอังกฤษ และเป็นคนที่พิสูจน์ให้โลกรับรู้ เกี่ยวกับทฤษฎีวิวัฒนาการมนุษยวิทยา ชาติพันธุ์วิทยาและจิตวิทยา ชาญดาวินเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ทั่วโลกรู้จัก เราทั้งหลายที่เรียนหนังสือ มาในชั้นประถมไปปลายหรือไปมัธยมตอนต้นตอนปลายจะได้ยินชื่อชาญดาวิน เขาเป็นนักชีววิทยาที่พิสูจน์ว่า มนุษย์นั้นวิวัฒนาการมาจากลิง นะครับ ซึ่งก็ต่อต้านแนวความคิดของผู้คนในยุคนั้นว่า คนในยุคนั้นเขาบอกว่ามนุษย์นั้นพระเจ้าเป็นคนสร้าง คู่แรกก็คืออาดัมกับอีฟ แต่ชาญดาวินบอกว่าไม่ใช่ เขาได้ศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับ หลังจากที่จบจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ประเทศอังกฤษ ก็ได้เดินทางออกไปรอบโลกนะครับ ออกไปทางอเมริกาใต้ ไปทางมหาสมุทรแปซิฟิก ไปเกาะสุมาตรา ออกไปแหลมกู๊ดโฮปใช้เวลา 6 ปีในการศึกษาวิวัฒนาการของสิ่งที่มีชีวิตทั้งหลายในโลก และก็สรุปได้ว่า มนุษย์นั้นวิวัฒนาการมาจากลิง นะครับ ลิงที่เหมือนคนมากที่สุดก็คือลิงแชมเปนซี นะครับ ซึ่งชาญดาวินก็พิสูจน์ทฤษฎีนี้ แล้วก็บอกว่า ลิงซิมแปนซีนี้คล้ายมาก แล้วก็เหมือนมาก แล้วก็มีอารมณ์คล้ายๆมนุษย์ เพราะนั้นข้อสรุปก็คือวิวัฒนาการของคน นั้นมาจากลิง ซึ่งก็ถือว่าเป็นทฤษฎี ที่ยังไม่มีผู้ใดมาหักล้างนะครับ อันนี้ก็เป็น ความยิ่งใหญ่ของชาญดาวิน ซึ่งเป็น นักวิทยาศาสตร์คนสำคัญของโลกครับ วันนี้เป็นวันที่เขาถึงแก่กรรม ท่านผู้ฟังครับในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา จังหวัดน่านเราก็มีการจัดตั้งศูนย์ อำนวยความปลอดภัยทางถนน ที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดน่านเป็นศูนย์บัญชาการ รวบรวมข้อมูลบริหารจัดการดูแลคุ้มครองสวัสดิภาพของพี่น้องประชาชน ผ่านรายการสถานีวิทยุของประเทศแห่งประเทศไทยแห่งนี้นะครับ เราได้มีการรณรงค์เรื่องป้องกันอุบัติเหตุอุบัติภัยทางถนนตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 17 เมษายน เรียกว่า 7 วันอันตราย นะครับ ก็พยายามครับช่วยกันทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นภาครัฐองค์กรเอกชนมูลนิธิ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของจังหวัดน่านเราระดมกันนะ 7 วันที่ผ่านมา เพื่อไม่ให้ประชาชนนั้นสูญเสีย ชีวิตและทรัพย์สินอันเนื่องมาจากอุบัติเหตุ เพราะในช่วงสงกรานต์เป็นที่ทราบกันดีว่าเป็นงานใหญ่ ของ ประชาชน เป็นวันปีใหม่เมือง ก็จะมีทั้งคนที่กลับมาบ้านมีทั้งนักท่องเที่ยวที่เข้ามา พักผ่อน ร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ ในปีนี้นะครับ เขาก็เอาเป้าหมายปีที่แล้วมาลดลง 5% เพื่อเป็นแนวทางในการทำงาน ก็หมายความว่าเมื่อปีที่แล้ว มีผู้เสียชีวิตจากสงกรานต์นี้5คน บาดเจ็บ 59 คนนะครับบาดเจ็บหมายถึงว่านำตัวส่งโรงพยาบาล และก็จำนวนครั้งที่เกิดเมื่อปีพ.ศ. 2553 เนี่ย54 ครั้ง เพราะฉะนั้นเป้าหมาย เราก็ต้องทำให้ลดลงนะครับ 5% ซึ่งปรากฏว่าปีนี้ นะครับมีผู้เสียชีวิต ซึ่งไม่อยากให้เกิดเลยนะครับ ปรากฏว่าเสียชีวิตกัน3ราย บาดเจ็บ57 คน และก็จำนวนครั้งที่เกิดนะครับ55 ครั้ง โดยสรุปก็คือว่า จำนวนผู้เสียชีวิตลดลงจากปีที่แล้ว2ราย บาดเจ็บลดลง2ราย จำนวนครั้งเพิ่มขึ้น1ครั้ง นะครับนี่โดยสรุปนะครับ ส่วนปัญหาที่เกิด ก็ยังเป็นมาตรการที่รณรงค์กันอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพฤติกรรม ที่เกิดจากผู้ที่ใช้รถใช้ถนน ก็ยังเป็นเรื่องไม่สวมหมวกนิรภัยหรือหมวกกันน็อก นะครับ ไม่มีใบขับขี่ ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย แล้วก็มอเตอร์ไซค์ดัดแปลงนะครับก็ยังเป็น เรื่องที่ต้องมาแก้ไขกันอยู่นะครับ และที่แน่นอนครับสาเหตุส่วนใหญ่ ที่จำนวนครั้งที่เกิด55ครั้งเนี่ย มาจากมอเตอร์ไซค์ถึง44ครั้ง นะครับ แล้วก็มาจากรถยนต์อีก6ครั้ง รถยนต์ขนาดใหญ่6ล้อขึ้นไปอีก1ครั้งอื่นๆอีก4ครั้ง ส่วนถนนที่เกิดครับท่านผู้ฟังครับ ต้องไปทบทวนต้องไปดูแลกันฝากท่านผู้ฟัง รวมทั้งผู้บริหารในระดับต่างๆด้วยนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลาย ถนนที่เกิดยังเป็นถนน ในความรับผิดชอบของกรมทางหลวง ถึง21ครั้ง นะครับก็คือถนนขนาดใหญ่เชื่อมระหว่างจังหวัด ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นถนนเชื่อมจากน่านแพร่น่านเชียงราย น่านพะเยา นะครับอันนี้ก็เป็นถนนสายหลัก ยังเป็นพระเอกในเรื่องของความเสียหายอยู่นะครับ ส่วนรองลงไปก็ถนนในท้องถิ่นคือถนนในความรับผิดชอบ ขององค์การบริหารส่วนตำบลหรือถนนภายในหมู่บ้านเกิดขึ้น20ครั้ง ถนนเชื่อมระหว่างอำเภอหรือเชื่อมระหว่างตำบลในความรับผิดชอบของกรมทางหลวงชนบท7ครั้ง ส่วนถนนที่เกิดน้อยที่สุดครับ ทั้งๆที่น่าจะเกิดมาก ก็คือถนนที่อยู่ในเขตเทศบาล เกิด4ครั้ง ช่วงเวลาที่เกิดเหตุอุบัติเหตุมากที่สุดคือช่วงเวลาตั้งแต่ 16 นาฬิกาหรือ 4 โมงเย็น จนถึงเวลา 20 นาฬิกา ส่วนช่วงอายุ ของคนที่ประสบอุบัติเหตุ คืออายุระหว่าง 15 ปีถึง 24 ปี ก็ถือว่าเป็นผู้ที่อยู่ในวัยเล่าเรียนเป็นลูกเป็นหลาน นะครับยังต้องมีอนาคตอีกหรือเป็นวัยที่กำลังจะเป็นวัยแรงงานเป็นวัยที่จะต้องทำงานช่วยเหลือครอบครัว แต่ต้องมาประสบอุบัติเหตุ บาดเจ็บทุพพลภาพหรือเสียชีวิตนะครับ อำเภอที่ไม่เกิดอุบัติเหตุเลยครับต้องขอชมเชยไว้ก็คืออำเภอสันติสุข กับอำเภอนาน้อยนะครับนี่ก็คือ2อำเภอที่ไม่เกิดอะไรเลยนะครับก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ น่ายินดีนะครับทั้ง2อำเภอ ส่วนสาเหตุที่เกิดนะครับวันนี้ผมต้องนำมาเรียนท่านผู้ฟัง ยังอยู่ในเรื่องเดิมๆครับก็คือเรื่องของเมาสุรา นะครับ เมาสุรานี่30 ครั้ง แล้วก็ขับรถเร็วเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนด6 ครั้ง มอเตอร์ไซค์ดัดแปลงไม่ปลอดภัย 6 ครั้งอื่นๆอีก13 ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาคือเรื่องถนน นะครับต้องปรับปรุงให้ดีต่อไป เรื่องของปัญหาที่มาจากการควบคุมการดื่มสุราการจำหน่ายสุรา นะครับสถานที่ที่ให้ดื่มสุราเหล่านี้จะต้องมาควบคุมกันใหม่ นะครับเป็นผลจากการที่เราร่วมกันทำงานผมต้องขอขอบคุณนะครับหัวหน้าส่วนราชการท่านรองผู้การจังหวัด ท่านผู้บังคับการตำรวจท่านผู้บังคับการจังหวัดทหารบก หัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนครับที่มาระดมกันทำงานในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมาก็ไม่ได้พักผ่อนกันนะครับ วันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมานะครับตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาก็เกิดเหตุครับ ที่อำเภอเมืองน่านและอำเภอภูเพียงครับ มีพายุฝนตกและมีพายุลูกเห็บ ทำให้บ้านเรือนราษฎร เสียหายนะครับ ที่อำเภอเมืองน่านก็เกิดที่ตำบลนาซาวที่บ้านก๊อดใหม่พัฒนาหมู่ที่ 7 ที่บ้านนาซาวหมู่ที่ 1 นะครับ ที่ตำบลกองควายอำเภอเมืองน่าน ก็เกิดที่บ้านพุทธมาราม หมู่ที่ 8 บ้านธงหลวง หมู่ที่ 1 บ้านดอนน้ำครกหมู่ที่ 2 บ้านนายแห้วหมู่ที่ 11 ส่วนที่อำเภอภูเพียง เกิดพายุลูกเห็บพายุฤดูร้อนที่บ้าน ศพแก่นหมู่ที่ 5 ตำบลนาปรัง นะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับก็ ยังไม่รับรายงานฮะก็ได้รับรายงาน2อำเภอก็ฝากด้วยนะครับ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านท้องที่ถ้ามีเรื่องเหล่านี้ต้องรีบรายงานให้ทางอำเภอทราบ เพราะเมื่อได้รับทราบแล้วเนี่ยครับเราจะต้องให้ทาง อำเภอ ทางอบต.ออกไปสำรวจความเสียหายรายงานด่วนให้จังหวัด และช่วยเหลือในเบื้องต้น จากนั้นนะครับทางจังหวัดก็จะใช้เงินทดลองในอำนาจของผู้ว่าการจังหวัดซึ่งมีอยู่50ล้านบาท ออกไปช่วยเหลือตามระเบียบและหลักเกณฑ์ เพราะฉะนั้นที่สำคัญคือต้องรายงานนะครับ ก็ ฝากท่านผู้ฟังครับในระยะนี้ พายุฝนฟ้าคะนองมักเกิดขึ้นโดยที่ไม่สามารถจะคาดคิดได้ นะครับ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องความแข็งแรงของอาคารบ้านเรือน ต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆบ้านเรือนก็ต้องตัดต้อง ปรับแต่งสมัย กิ่งไม้อาจจะทับโค่นพายุทำให้ บ้านเรือนท่านเสียหายได้ รวมทั้งดูแลรักษาสัตว์เลี้ยงโคกระบือเป็ดไก่ เอามันเข้าคอกเข้าเล้านะครับ หรือไม่ก็ต้องส่วนตัวของท่านก็ต้องดูแลสุขภาพด้วย พายุฤดูร้อนเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายมากครับในช่วงฤดูร้อน เพราะว่าเป็นช่วงที่ อากาศแปรปรวน นะครับ มีฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่า นะครับ แล้วก็บางครั้งอาจจะมีลูกเห็บตกลงมาด้วย สิ่งที่มันทำให้เกิดพายุฤดูร้อนก็เนื่องจากว่าอากาศร้อนเขาเรียกว่ามวลเบา เมื่อมีอากาศร้อนมันก็ต้อง ลอยตัวขึ้นไปทำให้ความกดอากาศนะครับ น้อยหรือเบาบางนะครับ เมื่อเกิดปัญหาอากาศที่ลอยตัวขึ้นเนื่องจากฤดูร้อนก็จะมี ความกดอากาศสูงนะครับช่วงนี้ก็มาจากประเทศจีนตอนใต้ก็จะพัดเข้ามาแทน ความกดอากาศสูงก็คืออากาศเย็นเนี่ยนะครับเข้ามา เพราะฉะนั้นโดยหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยอากาศร้อนปะทะอากาศเย็นเนี่ยก็เกิด พายุฝนฟ้าคะนองได้ เพราะจะทำให้เกิดเมฆสีเทาขนาดใหญ่ อยู่สูงจากพื้นโลกประมาณทั้ง10 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็มีอุณหภูมิเย็นจัดประมาณทั้ง6-60 ถึง-80 องศาเซลเซียส กลั่นตัวเป็นน้ำแต่เมื่อความเย็นจัดมาก นอกจากกลั่นตัวเป็นน้ำแล้วก็เกิดน้ำแข็ง นะครับบนอากาศที่เรียกว่าลูกเห็บตกลงมา เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันนะครับในเรื่องของพายุลูกเห็บในขณะนี้ ทางราชการทางจังหวัดเองก็ต้องออกไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยที่ผ่านมานะครับ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ผมได้มีโอกาสไปในหลายๆอำเภอด้วยกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับวันที่ 15 เมษายนที่ผ่านมา ก็มีการบวงสรวงเสาพระหลักเมืองน่านสืบชะตาหลวงมหามงคลเมืองน่าน เนื่องในวันพญาวันซึ่งทางเทศบาลเมืองน่าน โดย คุณสุรพลเทียนสูตรนายกเทศมนตรีเมืองน่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดคุณนรินทร์อารยะร่วมกับคณะสงฆ์คณะศรัทธาวัดบิ่งเมือง ได้จัดให้มีพิธีบวงสรวงศาลหลักเมือง นะครับแล้วก็สืบชะตาเมือง ที่ศาลพระหลักเมืองน่าน ศาลหลักเมืองน่านนี้นะครับเป็นศาลที่สร้างขึ้น เมื่อครั้งที่สมเด็จเจ้าฟ้าอัฐวรปัญโย เจ้าผู้ครองนครน่านองค์ที่57โปรดให้ฝังเสาหลักเมืองณวัดมิ่งเมืองแห่งนี้ เมื่อวันที่15เมษายนตรงกับวันพยาวันนะครับ เมื่อปีพุทธศักราช 2333 เดิมนี่เป็นเสาไม้สักทองนะครับ แล้วก็ปีที่สร้างก็ตรงกับ รัชสมัยรัชกาลที่1แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เพราะนั้นเสาหลักเมืองน่านก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับในเรื่องของความเป็นมา แต่ว่าเมื่อปี 2506 ปรากฏว่าเกิดน้ำท่วมใหญ่ที่จังหวัดน่าน เสาหลักเมืองก็ทรุดโทรมแล้วก็ ผุพังไปก็มีการบูรณะซ่อมแซมขึ้นมาใหม่นะครับเป็นศิลปะลวดลายปูนปั้นที่มีความวิจิตรงดงาม ปัจจุบันนี้ศาลหลักเมืองน่านเป็นศาลาจตุรมุขด้านหน้าพระอุโบสถวัดมิ่งเมือง สูงประมาณ3 เมตรนะครับมีรูปพรหมพัก นะครับก็คือ พรหมวิหาร4นะครับมี4หน้าประกอบด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานี่คือเป็นหลักความเชื่อมั่นนะครับที่ ได้นำมาทำการสักการะจัดพิธีดังกล่าวเมื่อวันที่15เมษายนที่ผ่านมา จากนั้นก็ไปนู่นแหละครับที่วัดสวนตาลวันสงกรานต์13เมษายน <coughs> ที่วัดสวนตาลนี่เขามีพิธีสรงน้ำพระเจ้าทองทิพย์ พระเจ้าทองทิพย์นี่เป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่หน้าตักกว้าง10ฟุตสูง14ฟุต4นิ้ว สร้างขึ้นเมื่อครั้งสมัยพระเจ้าติโลกราช ผู้ครองนครเชียงใหม่ยกกองทัพ มายึดเมืองน่านแต่ไม่มีการต่อต้านในยุคนั้น นะครับไม่มีการเสียเลือดเสียเนื้อกัน ในที่สุดพระเจ้าติโลกราชก็ตัดสินพระทัย ที่จะสร้างสิ่งที่เป็นอนุสรณ์สถานไว้ให้ก็คือสร้างพระเจ้าทองทิพย์ขึ้นมานะครับ พระเจ้าทองทิพย์นี่เป็นทองสำริดองค์ขนาดใหญ่นะครับเป็น มางปานวิชัยนะครับ ประดิษฐานในวิหารวัดสวนตาล ตำนานเล่าว่าขณะที่พระองค์ทรงโปรดให้ช่างทั้งหลายซึ่งประกอบด้วยพม่าเงี้ยวและชาวเมืองเชียงแสนซึ่งถือว่าเป็นศิลปะของ พระพุทธรูปเชียงแสนนะครับ ก็เป็นพระพุทธที่งดงามมากนะครับในพุทธลักษณะ ก็เล่ากันว่ามีชายแปลกหน้าที่นุ่งขาวห่มขาวหรือเป็นชีปะขาวนี่นะครับมาช่วยกันสร้าง นะครับจากนั้นชีปะขาวก็หายตัวไป เล่ากันว่า ชีปะขาวที่มาช่วยสร้างและหายไปนั้นก็คือเทพเจ้า ที่มาช่วยสร้างพระเจ้าทองทิพย์นะครับเพราะฉะนั้นแต่ละปีชาวเมืองน่านก็จะพากันมาสักการะ นะครับรดน้ำส่งน้ำพระเจ้าทองทิพย์นะครับ อันนี้ก็เล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังในช่วงที่ผ่านมานะครับ ไปกันที่นู่นบ้างครับ ในช่วงวันที่ 12 เมษายนครับก็มีพิธีสรงน้ำพระธาตุโสรสเจดีย์ พิธีบวชเสาพญานาค ที่วัดเจดีย์ตำบลดู่ใต้อำเภอเมืองน่าน ที่นั่นก็มีท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคุณสรินทร์รามสูตรท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนรินทร์เหล่าอารยะ นายกเทศมนตรีเมืองน่าน คุณจรุพลเทียนสูตรก็ไปร่วมกันนะครับเขามีพิธี เนื่องจาก ชื่อบ้านเจดีย์แต่ไม่มีเจดีย์ ก็เลยมีการริเริ่มกันนะครับสร้าง เจดีย์ขึ้นมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2539 มาเสร็จลงเมื่อปีพ.ศ. 2543 นะครับ แล้วก็มีการนำเอา พระบรมสารีริกธาตุ3แผ่นดินคือไทยอินเดียลังกามาประดิษฐานไว้นะครับ ก็อันนี้ก็ได้มีการจัดงานกันผ่านไปนะครับที่วัด เป็นวัดประจำ ที่ตำบล ดู่ใต้นะครับ เรียกว่าเป็น วัดเจดีย์นะครับ 16 เมษายนที่ผ่านมานะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ก็มีการจัดงานสืบฮีตสานหอยย้อนรอยปีใหม่เมืองวรนคร นะครับเป็นพี่น้องไทยลื้อครับ ทำพิธีสืบชะตาหลวงที่วัดป่าหัด อำเภอปัว นะครับ ที่นั่นก็มี การทำ สืบสานประเพณีอันเก่าแก่นะครับ เพราะถือว่า เป็นสิ่งที่ ช่วยกันในการที่จะพิทักษ์หรือรักษาสืบสานงานเก่าๆเพื่อทำบุญสะเดาะเคราะห์ให้ล่วงพ้นไปกับปีเก่ารับพรปีใหม่เข้ามาพี่น้องชาวป่าหัดนะครับที่อำเภอปัว ก็ทำกิจกรรมกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง จัดให้มีการขึ้นบ้านใหม่นะครับถือว่าเป็นศิลปะของ ชาวไทยลื้อสวยงามมากครับน่าสนใจนะครับโดยเฉพาะยิ่ง บ้านไทยลื้อนะครับซึ่งเป็นสถาปัตยกรรม ที่ควรจะอนุรักษ์ไว้นอกนั้นก็จะมีกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการทำบุญตักบาตร ก่อพระเจดีย์ทรายนะครับ รวมทั้งรื้อฟื้นกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการทอผ้า แบบเก่าๆหรือแม้กระทั่งศิลปะเดิมๆที่เรียกว่าละมงมะเก่าพี่น้องที่นั่นก็จัดกันอย่างสนุกสนานทีเดียวนะครับ ไปที่อำเภอบ้านหลวงบ้างนะครับบ้านหลวงก็มีพิธีสรงน้ำพระแก้วมรกต ซึ่งเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวอำเภอบ้านหลวง เมื่อวันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมาเช่นเดียวกันนะครับ เล่ากันว่าพระแก้วมรกตแห่งวัดบ้านหลวงนี่นะครับท่านผู้ฟังหลายท่านยังไม่ทราบว่าเป็นมาอย่างไร เป็นพระแก้วมรกตองค์เล็กๆครับ ไม่ใหญ่มากนักนะครับแต่ว่าศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่เคารพศรัทธานับถือของชาวอำเภอบ้านหลวงชาวจังหวัดน่าน เล่ากันว่า เมื่อครั้งที่ คนบ้านหลวงชาวบ้านหลวงครับถูกเกณฑ์เป็นทหาร ไปสู้รบกับข้าศึกที่เชียงตุง นะครับ ปรากฏว่ามีความสามารถทางไสยศาสตร์คาถาอาคม มีเครื่องรางของขลัง และไหวพริบปฏิภาณสามารถสู้รบกับข้าศึกได้ โดยในขณะที่สู้รบก็เอาจอมปลวกนะครับเป็นที่หมายเป็นที่กำบังตั้งหลักสู้รบกับข้าศึกในยุคนั้นนะครับ ข้าศึกก็ใช้ปืนยิงบ้างใช้มีดใช้หอกดาบแทงมาบ้างแต่ก็ไม่สามารถทำอันตรายกับชาว เมืองบ้านหลวงนะครับที่ไป ร่วมกับสู้รบในครั้งนั้น จากนั้นเมื่อสงครามสงบก็พากันไปขุด ดูที่จอมปลวกว่าเอ๊ะทำไม ในขณะที่เกิดศึกสงครามไม่สามารถทำอันตรายกับชาวบ้านหลวงได้ก็ปรากฏว่าไปพบพระแก้วมรกตดังกล่าว ก็มีการนำกลับมาไว้ที่วัดบ้านหลวง